ค่ะภารกิจของเราวันนี้นะคะ เราก็จะมาถอนสายบัว คือบ่อเนี้ยเขาเพิ่งลอกได้ประมาณได้เดือนหนึ่งได้มั้งแป๊บหนึ่งค่ะ บัวขึ้นแล้ว จะได้เห็นช็อตเด็ดแล้วเอากูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าแล้ว ว่า อ้าว ย้ายเรืออีกแล้ว อะไรอีก
จะไปตัดไอ้บัวหนาม
เอาจริงอ่ะ ยังไงวะเนี่ย สองลำเลยเหรอ เออ ฮะ
ไป
เฮ้ยกิจกรรมแข่งเรือสนุกนะเว้ย ครับ เอาน้องอ้วนมา มาเถอะมาเถอะนี่คันนี้คันนี้คันนี้
เขาเอาไปห่อหมูเนาะไหม
เราจะเอาใบบัวไปทำข้าวหมกข้าวห่อใบบัวไหม
สมัยก่อนมัน ทำข้าว
เราลืมเอาบันไดมาว่ะเนาะ เอายกอันนี้ก่อนลูก เอาช่วยลุงยกไปด้วย โอ้ยบอกตาแหวงมาป่าวะบอกให้เอาแหมาป่าวพ่อแหวง
อยากได้สวิงอีกเอา
หนึ่งชาร์จเลยปลาซิวไปหมกเลย
โอ้ ยบ้านนี้พ่อก็จะเอาแหลูกก็จะเอาสวิง ลูกชายก็จะเอาเรือค่ะดู
ลงเลยเดี๋ยวเรา โยนลงมา
เอาหวิงนะโอเค
เดี๋ยวเรือแตกอันก่อนนะ
ยังไงคะพี่สำลิน
เราจะแข่งขันพายเรือฝ่าต้นบัวไปกลับนะ
พี่โจ เขาใจใครจะแข่งกับพี่
เอาโหมีรางวัล ใครชนะเอาไปเลย500 บาท
มานี่มาฝั่งนี้มาใกล้ๆหน่อยว้าวตาย
เอาพี่ คู่แข่งขันคู่แรก พี่ตุ๊กแข่งเปล่า
นี่จะอะไรเนี่ยจะเอาบัวขึ้นหรือจะเอาจะอะไรยังไง เอางานให้เสร็จก่อนไหม เรื่องสนุกเอาไว้ทีหลัง
โอ้โหสนุกเลยเนี่ยแข่งฝ่าสายบัวเนี่ย
สนุกตรงไหนเนี่ย เอาไงนี่ จะได้เห็นช็อตเด็ดแล้วเอากูว่าแล้วเอากูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่มีผิดเลย นาฬิกากันน้ำออกนะ โอเค ว่าแล้ว เรือนี่จะไปเหยียบกลางลำได้ยังไงต้องนั่งคุกเข่าลงแบบพี่เลน เดี๋ยวสิพี่โจ้ กู้ก่อน
โอ้ย
เอาพี่ตุ๊กลงไปแล้วค่ะเอา ภารกิจคืออะไรกันแน่เนี่ย ภารกิจคืออะไรพี่โจ้
ภารกิจก็นี่ไงตัดบัวนี่ไงมันจะ เราจะได้ไม่ต้องมาลอกบ่อยๆ
เอาตัด มันลากมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ทำไงได้อ่ะ
ขนาดขุดแล้วมันยังไม่ตายเลยอ่ะ
นะพี่ตุ๊กจะ ดึงเหรอ
เหรอต้องดึงบ่อยๆเหรอ อย่าให้มันเกิดเหรออ๋อ เอานึกว่า เอายังไงคะแม่ครัวเพชรจะโหนี่เป็นผู้หญิงนะคะ
เดี๋ยวหิน ต้องลงไว้ก่อนเนี่ยพวกลงก่อนกุ้งหนีหมดแล้วเนี่ย
นะ
กุ้งด้วยเหรอ
ดารินเอาลากมันมั่งเดียวลากบัว
เอาลากไปทำไมไปตำเหรอ
โอ้ยขึ้นยากเลย
ลากบัวอร่อยนะพี่รัก
ไหลบัวลากบัว
นี่เอาไปแกงส้มอร่อย
พี่ตุ๊กนู่น หาอยู่นู่น
เพชร
ฮะ
ใช่ไหลบัวไหมที่เขาไปขายที่เยาวราชน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ลากบัว
แกงส้มอร่อยนะ
เออ
ค่ะภารกิจของเราวันนี้นะคะเราก็จะมาถอนสายบัว
กูจะหนาม
คือบ่อเนี้ยเขาเพิ่งลอกได้ประมาณได้เดือนหนึ่งได้มั้งคะแล้วก็ มันตอนมันขุดนะน้ำใสไม่มีบัวเลยนะแต่แป๊บหนึ่งค่ะบัวขึ้นแล้วโอ้โห
ไม่เอาด้วยเหรอ ไป
เอาเรือใส่ใบแล้วก็เองก็ลงแล้วมั้ง โอ้โหทางนู้น <laughs> อุปกรณ์เพียบ
ไปหาปลาหาปลาที่ได้หมกกินเนี่ย
อุปกรณ์หาปลาค่ะ
เอาไปตองเนี่ยไปหมกปลาอร่อยนะ หมกปลาซิวอ่ะ เรา
อุ้ยได้เต็มลำเลย
เมื่อไม่นานมานี้เองนะ
ฮะ
โจลงเลยฮะ
ต้องใส่ต้องลงแล้วล่ะ
พี่โจจะลงเลยครับ
อ้าวนาฬิกาจะเก็บไหม
ไม่เป็นไรครับรุ่นนี้กันน้ำออกอยู่แล้ว
โอ้ยดูนี่ชาวสวนตัวจริงเป็นไงล่ะ
ใส่รองเท้าด้วย
ลองเขาไม่ไอ้นี่แหละ
ระวังรองเท้าจมนะฮะ
อ้าวรองเท้าก็จะจมโคลนแล้วค่ะ
จมโคลนแล้วลำบาก
แล้วก็ทิ้งไปตัว
โอ้ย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 
<laughs> อันนี้คือรักเพื่อนมาก <laughs> แล้วดูสภาพเพื่อน
เอ้าแหมนี่ก็
อุ้ยทำไมทุกคนแบบว่าดูมีจิตวิญญาณในการเป็นชาวไร่ชาวสวนจังเลยอะคะ
เราต้องช่วยกันดูแล
ผมจะได้เต็ม
ลำคลองหน้าบ้านนะฮะ
นะ แต่พี่สำลินเนี่ยผลงานคืบหน้ามากนะคะ
ได้เต็มขั้นแล้วครับ ใครได้เต็มขั้นได้200
ได้200เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
อันนี้ก็ทำปุ้ยนะครับ
ทำปุ๋ยอย่างเดียว
เนี่ยไอเนี่ยอ่อนๆกินได้นะเนี่ยเกิดอ่อนๆเนี่ยจิ้มน้ำพริกอร่อย
ใบอะเหรอโอ้นี่ต้องเชื่ออาจารย์ถลุยนะคะเป็นชาวเมืองกาญ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ใบมงใบไม้กินไม่เหลือ
กินหมดนี่
อะไรอะไรอะไร
ลากลาก
นี่ไหลบัวของจริง
เฮ้ยเอาไปตำส้มตำ
นี่ไงที่เขาเรียกไหลบัวเนี่ย
อืม
ตำไหลบัวนะ
เดี๋ยวผมจะโยนเข้าไปให้ดู
โยนขึ้นมาให้ถึงน้าอ้วนด้วย อึ๊บ
นะ
น้าอ้วนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เนาะ
ใช่
นี่ไหลบัวของแท้
เนี่ยแหละใช่
อ้าวเฮ้ยรองเท้าหาย
เนี่ยแกงส้มก็อร่อยกรอบ
แกงส้มได้
เนี่ยล้างให้สะอาดแล้วหั่น
นี่ เอาแรงมือหน่อย
รองเท้าโยนขึ้นมาเลยคุณกำภูเดี๋ยวลืมเบี่ยงขึ้นมาข้างบนเลย เอออย่าวางเดี๋ยวลืมเบี่ยงขึ้นมาข้างบน
สนุกละ
โอ้โอ้
ท่านขุนท่านขุน
เออ
ท่านขุนทำอะไรคะ เล่นน้ำ <laughs> อย่าโยนใส่คนนี่ อ้าวคุณตา หนึ่งสองสามฟึบ
ว้าว
ว้าวตะแหวงเซียนหาปลาจ้า
เอาทิ้งเสีย
เลย
โอ้นี่ลากใช่ไหม
เอาไปล้างกินได้เลยอุ้ยเนี่ย
เออลากมันเนี่ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
เพชรนี่แหละไหลบัวล่ะเขาเรียกไหลบัวเนี่ย
คุณกำภูโยนให้ดีนะ
อันนี้เอาอันนี้เอา
โยนให้ดีนะ
อันนี้เอา
โยนให้ดี
อย่าให้มันโดนเขา
อย่าโยนแบบนี้นะ
โยนที่กินได้อ่ะ
ข้างนอก
งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ถึงตัวดำปีแต่ก็ยังมีที่ขาว อย่าเพิ่งมองข้ามว่าสาวดำเป็นลาว ดีกว่าคนขาวที่มีใจสี
เอา
ดำงามแบบคมคำเป็นสาวดำใจ
แหติดอีกแล้ว เมื่อพ่อตาเรียกค่ะก็ต้องรีบนะคะ
ฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจในสี
เอาอีกภารกิจ
ทานสี
ปลดแหอีกแล้ว
ทานดี ยุคเขาฮิตติดสีดูให้ดีก็แล้วกัน แต่สีผิวฉันขอรับประกันว่า
โอ้ยใกล้ความจริงแล้วค่ะเก่งจังเลย เก่งจังเลย
แม่งดึงไม่ขึ้นนะมันยาวจัด
เก่งมากๆเก่งมากๆ Mission complete Mission complete โอ้กลายเป็นคลองสวยเลยค่ะ เปรียบเทียบกับตอนที่เรามาใหม่ๆนี่คนละเรื่องเลย เอาละเดี๋ยวเราจะเปิดรับงานนะคะลอกท่อลอกคลองทั่วราชอาณาจักร
นำทีมโดยพี่โจกำภู
นำทีมโดยกำภู
เฮ้ย พ่อแหวงบอกว่ามีบัวสวยกว่าเอาบัวลงมาเหมือนเดิม
<laughs>
ไปละ คุณว่ามเท้าว่ายข้ามมา
อึบอึบอึบขึ้นกันได้ไหมอ่ะ
เออวะ รองเท้า แล้วเพชรขึ้นไง
ขึ้นมาแล้วหนึ่ง
ความแข็งแรงไง
ขึ้นมาแล้วสองอึบ โอ้พี่เล็กผอมไปเยอะเลยว่ะ
จริงไหมพี่
จริง ตั้งแต่มาสวนบ่อยๆเนี่ย
โอ้โห
ช่วยดึงหน่อย
ขึ้นได้ไหม
ก็กำลังหาทางขึ้นอยู่เนี่ย
มีไม้พายไหม
เอาแน่นะอย่าให้ตกทั้งสองคนนะ โอ้พี่ว่าเดี๋ยวตกว่ะ
มันไม่ตก
ไม่ตกพี่จำตัวเบาๆทำตัวเบา
คอพายไม่ตกพี่ไม่ตกพี่เก่งแขนไว้
เจ็บเท้าเป่ง
รองเท้าไว้รอไว้อยู่แล้ว ท่านประธานมาล็อกมาเลย โอ้ยหายหล่อเลยตอนมายังหล่ออยู่เลยอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าพาพ่อมาเล่นแบบนี้
โอ้ยขี่ส้นแถวนอนนี่เนาะ คุณนะ
วันแหตรงนี้
เอาอีกอ่ะไม่มีใครลงไปปลดนะพ่อ โอ้ยกินหมองไดมันละตามันไม่มีเนื้อด้วยนี่
มันเบิดนั่นแล้ว
ติ
เบิดทั้งกลางทั้งหัว
ใส่เกลือทอดกรอบๆอร่อยจะตาย
โอ้จะเรียน
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
พอละเอาละพ่อ
มันก็มีที่อื่นทำไมหวานตรงที่มันติดไม้ตลอดเลยพ่อใหญ่แหวง
ปลามันบ้วนอยู่ตรงนี้ไง
ปลามันบ้อนอยู่ตรงนี้
ดูปลาก็ดูปลากัน
ได้ไหม
มีไหมปลามีไหม
มี
นี่ถ้าได้ตัวใหญ่เราต้อง
โอ้เท่าหัวแม่มือนี่ปลาคอปลาเข็งหน่อย
จับรวบลงไปทั้งหมดทำไปหมด
พ่อพูดภาษากลาง
เฮ้ยอย่าไป
ปลาหล่น
ที่ออกแบบนั้นนี่ปลาก็หล่นออกนี่
รวบเลย
รวบอย่างนั้นน่ะ
จุ๋มไปจุ๋ม
นั่นแหละ
ล้างน้ำออกให้หน่อย
มาให้เกาะ
เกาะแห
เอาละ
ตัวเดียวอ่ะโอ้โห
เอาขึ้นมา
โอ้ มีประโยชน์หลายอย่าง
เอาไหลนั่นหน่อยนั่นขาวๆเหรอ
มาเรียบ ตกใจหมดเลย
ลงกันหมด
โอ้โหคุณนายเพชรเมื่อกี้ยังแจ่มอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เละแล้วค่ะเป็นโจ๊ก
บอกแล้วอย่าพากันมาเล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่ทองนาคตีแน่นอนตะแหวงหัวหน้าคณะ หัวหน้าทีมเดี๋ยวเจ้านี่ มาเล่นโอ้ย
ดูเสื้อลูกสิจากเหลืองก็กลายเป็นดำจากขาวก็กลายเป็นดำ
โอ้ยพาลูกพาเต่ามาเล่นนะแม่แหวงเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ว่าสิเจ๊มัน
ไม่
อะไรวะ
คุณน่ะ
เอายก
มาลอกมาแลกนู่นน่ะ โอ้ดูดิลูกหลานเป็นขี้เลนหมดเลย
ใครเป็นคนพามาเนี่ย
เสื้อเป็นสี
แหวงไง
แหวง
ตัวนี้ตัว
อ้าว
ไปเมื่อไปแกงบ่นี่
ตอนนี้นั่งรถไม่ได้แล้วสภาพนี้โดนลัดทุ่งแล้ว
เลยลัดทุ่งแล้วเราไป
ฝากรถด้วยครับใครกลับก็ขับ
มีเดินกลับกับนั่งรถกลับนะ
โอ้เดินลัดทุ่ง ใกล้จะได้กินหรือยัง
อีก2 ชั่วโมง
โอ้โห
ต้องรูดทีละเส้นเนี่ย
มันลำบากเกินไปไหมล่ะเนี่ยโอ้ยกว่าจะขาว
ต้องล้างทีละเส้นเลยนะ
กว่าจะขาวครับพี่น้องมันอยู่ในโคลนครับ เราก็ต้องเอามาเจียระไนเหมือนเพชรเนี่ยนะฮะ โอ้นี่คือไหลบัวรากบัวนะครับ กินของยากฮะ รัชนีอยู่บนฝั่งก็ต้องมาทำหน้าที่ขัดนะฮะสองคนที่อยู่บนฝั่งนะครับ ทำหน้าที่ขัด โอ้โห ผมลงไปในน้ำนะ ล้างไม่ออกแต่มัน ทำยังไงรู้ไหมนะอ้วน ผมใช้ มะขามเปียก โอ้ออกแป๊บเลยหายเลย เนี่ยถ้า เช็ดๆนะ ถ้ามันติดมือแล้วดำๆนะ
มือดำเหมือนกันนะ
ดำเดี๋ยวคุณรัชนีต้องล้าง
เนี่ยดูสิมือดำ
อ๋ออันนั้นดำแต่เกิดแล้ว
ไม่ใช่
อันนั้นมันดำแต่เกิดแล้วคุณรัชนี นะ อันนั้นมันดำแต่เกิด
เดี๋ยวคุณรัชนีก็ต้องล้าง
แยกให้ออกนะฮะแยกให้ออกครับแต่ก็ลองดูนะเอ้ยผมว่าเข้าท่าเลยนะมะขามเปียกเราเนี่ย
ก็ยังขัดขันทองเหลืองขันอะไรพวกนี้ไงมะขามเปียก
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
แล้วทำไมมือเลยจะขัดไม่ออก
เขาก็เอามะขามเปียกนี่แหละมาขัดผิวเวลาเราไปสปา
ใช่ใช่ใช่
ขัดผิวนางงาม
ใช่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 
ใช่ เออ
ที่ใครก็จะออก
ใช่ก็ใช้มะขามเปียก
เอารออยู่นะฮะ
เนี่ยคุณรัชนี
อยากกินเมนูอะไรอ่ะ
แกงส้ม ปลานานาพันธุ์ ปลาเบญจพรรณ ใส่ไหลบัว
แล้วปลาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็ของตาแหวงอยู่นี่รอคุณล้างอยู่เนี่ยปลาอยู่นี่
เดี๋ยวเราล้างเสร็จแล้ว
นี่ปลาฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งได้กินแน่นอน
ลงหม้อแล้วอันนี้ทำอะไรพี่เพชร
จะลวกไหลบัวก่อนจ้ะ
อ๋อลวกน้ำทิ้งก่อนนะ
น้ำศึกษาก่อน
ส่วนนี้เป็นน้ำแกงส้มส่วนนี้เป็นน้ำแกงส้มนะคะตั้งไฟแล้วนะอันนี้เราจะลวกทิ้งหนึ่งน้ำลงหม้อแล้วโอ้ยก็จะได้แกงเนาะ ขาดไม่ได้คือมะขามเปียกนะคะแกงส้มไหลบัว เต็มหม้อเลย ใส่น้ำปลาร้ากันสักหน่อยนะคะเพื่อความนัวค่ะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาค ทัพพีหนึ่ง
นัวจริงๆนะแนะนำ ถ้าแกง ต้องมีน้ำปลาร้า มันจะนัวรสชาติแบบบ้านๆ
อันนี้จะเป็นการตำไหลบัวนะคะเอา เราใช้น้ำตาลโตนดใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคใช้มะเขือเทศเล็กครบแล้วค่ะไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว คลุกเครื่องให้เข้ากันก่อนนะคะ
พี่รักกินก่อน
สูตรนี้ใส่ไข่เค็มเข้าไปด้วยนะคะได้เลย
สาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนยกใหญ่
เป็นไดตาสมกับยากหายากบ่
สมกับยากเอ้า แล้วจะมีเอาข้าวไหมอ่ะ
โอ้ยจ่ายค่าไฟแล้วจ้าอยู่กันมืดๆเนาะ
บรรยากาศมันโรแมนติกก็ต้องมืดๆนี่แห้ละ
โอ ยมันเหลียวไปเห็นหุ่งนะ ไม่เห็นหุ่งไม่เห็นแหลวเด้
ใช้แต่สายบัวเลยติ
ใส่ไหลบัวลวกก่อนนะพ่อ
ตำไหลบัว สูตรเขาไหนดูดิ
แซ่บอยู่ด้วยล่ะ
อร่อย ใส่ไข่เค็มด้วย
พ่อเคยกินเดี๋ยวรอกินแกงส้มอีก
แกงส้มไหลบัว
แกงส้มรอปลาอยู่
เมนูพิเศษโอ้เข้าท่าได้นี่
แต่ว่าเราเห็นทางโน้นกำลังวุ่นวายกัน
บ่แม่นของหากินง่ายครับพี่น้อง ต้องยอมให้บัวขูดขา
ทางโน้นอะไรอะพี่เล็ก
สามชั้น
สามชั้น แกงส้มโอ้ยสัวสิได้กินพ่อใหญ่
แกงส้มไหลบัวครับโอ้ยเราปลาพ่อใหญ่แหวงครับ
ใส่ปลา คือตัวน้อยแท้ ปลาแท้พ่อใหญ่แหวง
โอ้ย พัวมีแต่ไป หาล่างมือล่างตัวโยกตากแหยกเขาผัดเอาปลาไปปล่อยหมดโอ้ย
พวกซุ่มถือศีลมาดิ
บ่ไหวดอกวะเนี่ย หากินแบบนี้บ่ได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 ้เรื่อง วันมาได้แล้วไปปล่อยวันมาได้แล้วไปปล่อยโอ้โอ้โอ้
ไหนอ่ะ